สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการแต่งหน้าแบบง่ายๆนะครับผมเริ่มที่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ นี่สเปรย์น้ำแร่นะครับผมของ Secret นะครับเราก็ฉีดไปที่หน้าครับ เราก็รอให้น้ำแร่ซึมสู่ผิว สักพักหนึ่งนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมเราก็ลง primer นะครับ อันนี้เป็น primer ของ Benefit นะครับ เราก็ลงไปในส่วนของ T-zone นะครับ ตรงนี้ ไม่ต้องเยอะครับ นิดเดียวพอ primer ตัวนี้นะครับผมมันก็จะช่วยควบคุมเรื่องความมันนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยพรางรูขุมขนครับ เราก็ทาไปทาบริเวณข้างๆแก้มด้วยนะครับครับ หลังจากที่ทา primer เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทาครีมกันแดดกันนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นของ Shiseido นะครับผม เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกนะครับ อย่าลืมทาคอกันด้วยนะครับครับ หลังจากที่เราทาครีมกันแดดแล้วนะครับผม เราก็จะมาทาเป็นในส่วนของคอนซีลเลอร์นะครับ เพื่อเป็นการปกปิดจุดด่างดำหรือแบบพวกรอยสิวนะครับผม ตรงไหนที่แบบว่าเรามีจุดด่างดำนะครับ เราก็ทาไป แล้วก็บริเวณใต้ตานะครับ ตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับผม เป็น Beauty Blender นะครับ แล้วก็ไปชุบน้ำก่อนนะครับ มันก็จะขยายขนาดขึ้น แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับ เกลี่ย ค่อยๆเกลี่ยไปครับถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็สามารถใช้นิ้วก็ได้นะครับ เหมือนกัน ครับหลังจากที่เราเกลี่ย primer เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ในส่วนของรองพื้นครับอันนี้ก็เลือกเป็นของ แม็ก นะครับผมอันนี้เนื้อรองพื้นในนี้ครับจะเป็นแบบว่าสูตรน้ำนะครับเป็นแบบ liquid เหลวๆเลยนี่ลองดู ใช้ไม่ต้องเยอะครับนิดเดียวพอแล้วก็ค่อยแตะไป อย่าลืมทาคอด้วยนะครับ และรองพื้นนะครับการเลือกนะครับเราก็ควรเลือกที่สีเหมาะกับใบหน้าของเรานะครับ เพื่อให้หน้าเราแบบว่าไม่ลอยแล้วก็ไม่เทานะครับ ครับผมหลังจากที่เราลง รองพื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาลง แป้งฝุ่นนะครับอันนี้ก็เลือกเป็นของแป้งลอร่านะครับซึ่งเป็นแบบแป้งที่แบบ ไม่มีสีอะครับ เห็นไหมเอ่ย เพื่อเป็นการเซตรองพื้นนะครับผมเราก็ใช้ ไอ้ตัวนี้ครับเหมือนเดิม เข้าไปได้เลย หรือใช้แปรงก็ได้นะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มา shading นะครับเป็นของ แม็ก นะครับสีที่ใช้นะครับนี้ก็เป็นสี Medium Tan นะครับผม แล้วก็ บริเวณขอบหน้านะครับ ไล่มาด้านข้างเข้ามา อันนี้ครับก็เป็นการทำให้หน้าดูตอบลงนะครับแล้วก็ทาบริเวณ อาจจะ ทาเข้ามาในส่วนของบริเวณ ในหน้าครับเยอะนิดนึง ครับ แค่นี้นะครับก็เป็นวิธีการแต่งหน้าง่ายๆแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ด้านบนด้วยนะครับขอบคุณครับ